สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมผีเช่นเคยครับ และคลิปนี้ครับเป็นการรีวิวเฮนริกลาสันปี ICON บวก ห้า ครับผม นี่ก็ยังอยู่ในช่วงของฟูบาซ่าอยู่นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นเอโต้ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูคู่หูที่เล่นมาคู่กันเลย นั่นก็คือเฮนริกลาสันปี ICON บวก ห้า นั่นเอง ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มาดูเรื่องของหน้าตาแล้วก็รูปร่างในเกมกันดีกว่าครับ ในส่วนของหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจริงเลยครับ แล้วก็ทรงผมเนี่ยค่อนข้างเท่เลยเป็นการถัก dreadlock แล้วก็ในเรื่องของรูปร่างในเกม ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับ รูปร่างค่อนข้างที่จะผอมบางนะก็เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในเกมดีกว่าครับว่าจะตรงกันหรือเปล่า และ team color ที่ใช้ของเฮนริกลาสันในคลิปนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างเท่านั้นครับ นั่นก็คือฟูลบาร์เซโลนาครับ มีค่าพลังบวก สาม ส่งสั้นบวก สาม แล้วก็ควบคุมบอลบวก สาม แล้วก็มี full บวก ห้า ครับ บวกค่าพลังอีก สอง ทำให้ค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับซึ่งก็น่าเสียดายครับที่ลาสันเนี่ยไม่ได้ full feature อีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าลาสันเนี่ยเขาค้าแข่งกับบาร์ซ่าเนี่ยอยู่แค่ประมาณ สาม ปีนะครับ ก็คือ สองพันสี่ ถึง สองพันหก ในส่วนของ เอฟ พี เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัม แล้วก็รูปร่างผอม ถนัดขวา ห้า ซ้าย สี่ ในส่วนของรูปร่างก็ค่อนข้างตรงกับ body ในเกมนะ แต่มีติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเอโต้กับลาสันเนี่ยมีความสูงห่างกันแค่หนึ่งเซนเท่านั้น แต่ตอนที่เล่นจริงในเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าลาสันมันตัวเล็กกว่าเอโต้อยู่พอสมควรเลย แล้วก็พอบวก ห้า ครับมีทักษะให้อยู่ที่ สี่ ดาวอาจจะไม่ค่อยหนำใจสำหรับสาย skill สักเท่าไหร่นะ แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยมีให้มา สอง อย่างเท่านั้นครับ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น Finish Shot และอันที่ สอง ก็คือ Shooting Chip Shot หรือว่าเป็น เอ ไอ มักจะยิงลูกชิป ซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์ในการเล่นแบบ Manager นะ แล้วก็แน่นอนครับที่เสริมเข้ามาจะต้องมี First Touch แล้วก็แถมไปด้วยทักษะร่างกายเพื่อการเข้าปะทะ แล้วก็พัฒนาเรื่องของการยิงแบบ Low Shot เข้าไปอีกหนึ่งต่อไปเรามาดูค่าพลังที่น่าสนใจกันครับ ซึ่งจุดแรกเลยก็คือเป็นไอคอนบวก ห้า ที่ไม่มีค่าพลังแตะถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะ ค่าพลังที่เยอะที่สุดเนี่ยจะมีอยู่ สาม ค่าพลังด้วยกัน ซึ่งนั่นก็คือสปีดต้น ยืนตำแหน่ง แล้วก็ความคล่องตัวครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ค่าพลังที่สำคัญสำคัญในเกมเนี่ยอย่างพวกความเร็วก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก การจบสกอร์เนี่ยโดยรวมๆแล้วก็อยู่ใน range หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับอย่างจบสกอร์เนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พวกพลังการยิงยิงไกลเนี่ยก็อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ในส่วนของความคล่องตัวต่างๆเนี่ยก็ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆเช่นกันครับ อย่างเลี้ยงบอลเนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีควบคุมบอล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ในส่วนของค่าพลังที่คาดว่าจะเป็นปัญหาของลาสันเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการส่งไกลครับที่ให้มาแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ดูน่าเกลียด แต่มันก็ต้องเทียบกับค่าพลังโดยรวมทำให้ในส่วนของค่าพลังส่งไกลเนี่ยมันเลยดูน้อยที่สุด ซึ่งตรงนี้แหละเดี๋ยวเราต้องไปดูกันในเกมครับว่าจะเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของความเร็วแล้วก็การหาช่องต่างๆด้วยเลย ความเร็วถือว่าอยู่ในระดับที่ปกตินะ ไม่ได้รู้สึกว่าเร็วขนาดนั้น แล้วก็ไม่รู้สึกว่าช้าเลย จังหวะไหนที่ควรจะวิ่งฉีกได้เนี่ยก็ทำได้ครับ แต่ว่าจังหวะที่วิ่งอยู่ข้างหลังแล้วก็วิ่งแซงเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ speed ต้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลย เป็นนักเตะที่ออกตัวค่อนข้างพุ่งเลย สามารถที่จะฉีกตัวประกบได้ แล้วพอใส่ first touch เข้าไปด้วยเนี่ยทำให้การแตะบอลแรกเนี่ยดูค่อนข้างโกงเลยทีเดียว ส่วนความเร็วปลายเนี่ยผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีครับ มีความเร็วเนี่ยค่อนข้าง drop เลย โดยเฉพาะถ้าเกิดความอึดลงมาประมาณครึ่งหลอดแล้วเนี่ยกองหลังฝั่งตรงข้ามวิ่งตามมาทันบ่อยมากๆต่อไปคือการหาช่องครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของลาสันเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทำทางเนี่ยก็วิ่งได้ดีครับ พอส่งบอลเสร็จแล้วเนี่ยก็หาช่องทันทีเลย แล้วก็เป็นนักเตะที่วิ่ง support เพื่อนได้ดีครับ ตัวอย่างเช่นจังหวะที่เราเนี่ยเล่นกองหน้าอีกตัวหนึ่งกำลังพาบอลขึ้นมาข้างหน้า ลาสันเนี่ยจะเป็นตัวที่วิ่งเข้ามา support อยู่ในพื้นที่ว่าง หรือว่าจะให้บอลไปที่ลาสันแล้วก็ส่งให้ปีกที่วิ่งเติมเข้ามาในพื้นที่กว้างครับ แล้วก็ในการวิ่งตัวเปล่าในกรอบเขตโทษเนี่ยลาสันถือว่าหาพื้นที่ว่างได้ดีเลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของลาสันเลยก็คือการหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษครับ คือในบริเวณอันตรายเนี่ยตั้งแต่ตรงปากประตูจนถึงหัวกะโหลกของฝั่งตรงข้ามลาสันเนี่ยมักจะอยู่ในพื้นที่ว่างเสมอๆเลย แล้วก็ตอนที่ลาสันไม่มีบอลเนี่ยจะเป็นตัวที่ป่วนในกรอบเขตโทษฝั่งตรงข้าม ถ้าฝั่งตรงข้ามเขา control กองหลังไปประกบลาสันก็จะทำให้เกิดพื้นที่ว่าง เราก็สามารถที่จะซัดประตูได้เลย งั้นผมก็ต้องขอให้คะแนนเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับ ต่อไปครับในเรื่องของการยิงแล้วก็การจบสกอร์ ในการยิงแบบปกติในกรอบเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้คมมากขนาดนั้นครับ มีจังหวะที่ยิงติดอยู่เยอะเลย แต่ว่าก็มีในเรื่องของการปั่นเข้ามาครับ เวลาปั่นเนี่ยน้ำหนักดีแล้วบอลเนี่ยก็โค้งหนีผู้รักษาประตูเข้าสามเหลี่ยม แต่ว่าการปั่นก็ไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดในการยิงในกรอบ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดในการยิงในกรอบเนี่ยก็คือการยิงแบบ low driven shot ครับ เพราะว่าบอลเนี่ยค่อนข้างพุ่งแล้วก็คมมากๆ มีความแรงพอที่จะยิงสวนผู้รักษาประตูไปได้เลยครับ แล้วก็มาถึงลูกเด็ดที่ผมค้นพบเลยนั่นก็คือการยิงไกลครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงไกลแบบเต็มข้อหรือว่าการปั่นเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งคู่เลย และจุดทำการที่ดีที่สุดเนี่ยนั่นก็คือการยิงตรงหัวกะโหลกครับ บอลเนี่ยค่อนข้างพุ่งแล้วก็เข้ามุมเลย แถมตอนเล่นเนี่ยผมจะทำประตูได้จากการยิงนอกกรอบมากกว่ายิงในกรอบซะอีกครับ แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดมุมที่มันไกลออกมาอีกเนี่ยจะยิงไม่ค่อยได้แล้วครับ จะเริ่มหลุดกรอบแล้ว และน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้แรงเท่าเดิม ประมาณ สามสิบ เมตรเนี่ยก็เริ่มยิงไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ในส่วนของการวอลเล่ครับ ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดเยอะเลย น้ำหนักเนี่ยโอเค เวลาเข้ามาในกรอบเนี่ยสามารถที่จะหวังผลได้แทบจะ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยิงตรงกรอบ ส่วนวอลเล่นอกกรอบเนี่ยก็พอจะมีทรงนะครับ บอลเนี่ยมันก็ไม่ได้หลุดกรอบขนาดนั้นด้วย ส่วนการโหม่งเนี่ยสำหรับผมก็คือเฉยๆนะ แต่ว่าข้อดีของลาสันเลยก็คือมันมีจังหวะโหม่งได้เยอะ ซึ่งตอนที่เล่นเนี่ยผมให้ลาสันเป็น false nine นะครับ แต่มีจังหวะโหม่งมากกว่ากองหน้าตัวหลักอย่างเอโต้ซะอีกครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นข้อดีไปส่วนสุดท้ายของการยิงครับก็คือฟรีคิกบอกเลยครับว่าบ่ได้ครับ รวมถึงระยะด้วยนะ ระยะตั้งแต่ใกล้กลางไกลก็ไม่ได้เลย หรือจะเป็นการยิงแบบเต็มข้อหรือว่าเน้นทิศทางก็แทบไม่ได้ลุ้นเลยครับงั้นผมก็ขอให้คะแนนโดยรวมของการยิงเนี่ยอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ ครับผม เรื่องต่อไปครับก็คือเรื่องของการส่งนั่นเองลาสันปีไอคอนบวกห้าเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้า striker ที่ส่งบอลได้ดีต้นๆเลย การส่งสั้นเนี่ยดีมากๆอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาเลย ไม่ว่าจะเท้าซ้ายเท้าขวา น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเป๊ะ แล้วก็ในส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยนั่นก็คือการแทงบอลครับ เพราะว่ามีจังหวะ killing pass เยอะมากๆครับ จังหวะที่สวนกลับอะไรเงี้ย ลาสันจะเป็นตัวที่รอรับบอลจังหวะแรกก่อนอยู่แล้วทำให้จะมีจังหวะที่แทงให้เพื่อนอยู่บ่อยครั้งน้ำหนักดีมากๆ ช่องการแทงบอลเนี่ยค่อนข้างฉลาดเลย คือเราแค่กดไปทางขวาสุดอะไรเงี้ย มันก็เลือกช่องที่ดีที่สุดให้เราแล้วครับ ส่วนการเปิดบอลเนี่ยก็เฉยๆครับ ไม่ได้รู้สึกว่าดีขนาดนั้น มีจังหวะเปิดพลาดบ้าง น้ำหนักล้นบ้าง นั้นก็ขอให้คะแนนของการส่งบอลเนี่ยอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ เช่นกันครับต่อไปครับเรื่องของความคล่องตัวแล้วก็ skill move ต่างๆ ต้องบอกเลยว่าลาสันเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลยครับ การหันซ้ายหันขวาเนี่ยไม่มีหน่วงสักนิดเลย แถมคล่องตัวมากๆ แล้วก็การแตะบอลเนี่ยไม่ห่างตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการแตะวิ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เลยครับ ซ้ายขวาคล่องมากๆ ทำให้ลาสันเนี่ยเสียบอลยากในกรอบเขตโทษ ส่วน skill move ต่างๆเนี่ยถ้าออกเร็วครับบอลก็ติดเท้าเหมือนเดิม ตอนที่เล่นเนี่ยเจอจังหวะที่แตะบอลลั่นน้อยมากๆ ประมาณแบบ สามสี่ ครั้งเองถือว่าเป็นปีที่เล่นสนุกไม่มีติดเลยงั้นผมก็ขอให้เรื่องของความคล่องตัวเนี่ยอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ ครับแล้วก็ในส่วนของการป้องกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีครับดักบอลดีเข้าบอลได้แล้วก็มีจังหวะที่วิ่งไล่บอลเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลยงั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ เช่นกันครับและในเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งนั่นเองต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยไม่ได้เยอะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของสมดุลมาช่วยซะมากกว่าเพราะว่าจังหวะที่โดนชนหรือว่าจังหวะที่โดนเข้าบอลแบบจังๆลาสันมักจะปลิวเลยครับไม่ค่อยมีจังหวะที่เอาอยู่สักเท่าไหร่แต่ว่าพอเป็นจังหวะที่เบียดชนอะไรอย่างเงี้ยลาสันมักจะเสียหลักแต่ว่าไม่เสียบอลครับสามารถไถไปได้เรื่อยๆแล้วก็ต้องรอหาจังหวะบังบอลเหลี่ยมดีๆครับเพื่อให้เอาบอลอยู่กับตัวให้ได้อะไรประมาณนี้ครับงั้นก็ขอให้เรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่หกเต็มสิบครับโอเคครับงั้นเราก็มาสรุปข้อมูลต่างๆที่เรารีวิวกันไปของลาสันปีไอคอนบวกห้ากันครับจุดเด่นหลักๆของลาสันเลยก็คือการหาช่องครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทำทาง การวิ่ง support การหาพื้นที่ว่าง เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่อยู่ถูกที่ถูกเวลานั่นเองครับรองลงมาเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวครับที่มีความคล่องตัวสูงมากๆ ส่วนจุดที่เป็นปัญหาของลาสัน หรือว่าจะบอกว่าเป็นข้อเสียก็ได้นะครับ ก็คือเรื่องของความเร็วปลายครับ เพราะว่าลาสันเวลาความอึดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยความเร็วค่อนข้าง drop เลยทำให้จังหวะที่เล่นสวนกลับเนี่ยเสียจังหวะครับ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือความแข็งแกร่ง เวลาโดนชนเนี่ยก็จะปลิวครับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีเรื่องของสมดุลเนี่ยเข้ามาช่วยอยู่บ้าง แต่หลักๆก็คือมันไม่แข็งนั่นเองครับสำหรับลาสันไอคอนบวกห้าก็ประมาณนี้ ก็ฝากเช่นเคยครับว่าข้อมูลเนื้อหาต่างๆในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยคิดเห็นเหมือนกัน หรือว่าคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เหมือนเดิมเลยครับ ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย คลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ